สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง รอบเย็นอีกหนึ่งชุดนะครับ สมเด็จกำแพงแก้วนะครับพิมพ์เล็บมือ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับจังหวัดอยุธยา พิมพ์เล็บมือนะฮะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเอาเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาท ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะ เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้ว บล็อกสองขีดนะฮะสองมีขีด สวยมากนะครับดำเป็นออก ม่วงๆนะครับพระไม่มีผิวเปิดเลย เอาพัน เจ็ดร้อยนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพอ เหรียญหลวงปู่แก้วนะครับหลวงปู่แก้ว ปีหนึ่งแปด โบสถวัดแม่น้ำคูนะฮะแม่น้ำคู หลวงปู่แก้ว หลวงปู่แก้วเอา สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย สมเด็จ จอมสุรินทร์นะครับหลวงปู่ดุล เนื้อผงน้ำมันนะสภาพสวยนะครับองค์นี้ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญหนุมานหลวงพ่อกวยปีห้าสามนะครับ หนุมานหลวงพ่อกวยปีห้าสาม เหรียญหนุมานหลวงพ่อกวยปีห้าสาม คางขีดสั้นนะครับที่คางมีขีด สั้นๆนะที่หนุมานบริเวณนี้นะฮะ พีคๆเนี่ย หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน นะตอนนี้ก็ราคา drop ลงมาหน่อยนะครับเอาสัก สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาทถ้วนนะเอาไวๆเลย จมูกโด่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ ปราบอลีราชหลวงพ่อเอีย ผิวลุ้ง นะ ตอกโค้ดนะสวยๆผิวลุ้ง หลวงพ่อเอียเอา หนึ่งพันสามร้อย นะ หนึ่งพันสามร้อย ใบโพหลวงพ่อขอมปีศูนย์ห้านะหลวงพ่อขอมสุพรรณบุรีเอาสามร้อย พ่อเอีย หนึ่งพันสามร้อย นะ หลวงปู่ทวดนะครับ ทวดนวลนะครับวัดตุยงนะครับปีศูนย์ห้า เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท เต่าหลวงปู่หลิวนะครับเต่าหลวงปู่หลิว เต่าอธิบดีนะครับ ปีสองห้าสี่ศูนย์ พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ เอาพันสองพันสองร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแดงนะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญบล็อกสายฝน หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ หลวงปู่แหวน ปีหนึ่งเจ็ดห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท แล้วก็หลวงพ่อเกษมคู่นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ให้สององค์นะห้าร้อยบาท ก็เหรียญ หลวงปู่หลิว ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองห้าร้อยบาท หลวงพ่อโมนะครับปีสองศูนย์หลวงพ่อกวยพ่อเชื้อเสกนะครับองค์นี้สวยแชมป์เลย เอาสามพันสามร้อยนะครับสามพันสามร้อย สวยๆประสบการณ์สูง พระรอดขัวอิโต้นะครับเนื้อผง พระรอดขัวอิโต้เนื้อผง เอาหนึ่งพันบาทนะครับ หลวงพ่อโตฝากกุไว้นะครับ ล็อกเก็ตนะล็อกเก็ตพระครู พระครู ชุ สิริวัน สิริ วัน ด้านหลังเป็นปกเนื้อเงินนะครับ เป็นพระปกเนื้อเงิน ผมเคยมาขายรอบนึงแล้วนะถ้าใครจำได้นะครับ สร้างประมาณสร้างให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะเก้า เก้าสิบองค์หรือเก้าสิบเก้าองค์นี่นะ นะเอาพันหนึ่งนะครับ มีคลั่งมีปก ปกเนื้อเงิน เอาพันหนึ่งนะครับพันหนึ่ง เหรียญพระครู อุดมวรเวช จังหวัดศรีสะเกษ ปีสองสามเนี่ยเอาสามร้อยแล้วกันไม่ค่อยรู้จัก ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท พระศกจุดนะครับพระศกจุด ผิวกระจกนะครับผิวสวยเอาเจ็ดร้อยเท่านั้น เหรียญหล่อเนื้อนวะประธานพรหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญหล่อเนื้อนวะประธานพรหลวงพ่อเกษม เอาห้าร้อยแล้วกันห้าร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ คำข้าวรุ่นสองแบ่งปันเลยเอาแค่หกร้อยนะหกร้อยบาท มีหลวงปู่แหวนสององค์นะครับห้าร้อยบาทเป็นพระผงรูปเหมือน กับเหรียญนะสององค์ห้าร้อย แล้วก็หลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางเหรียญกับล็อกเป็นรูปถ่ายสองหน้าหลวงปู่แหวนหลวงพ่อผาง ห้าร้อยบาท แล้วก็เหรียญไพรีพินาศแล้วก็เหรียญพระนเรศวรนะครับแล้วก็ล็อกเก็ต หลวงพ่อยิดสามองค์เนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อย แล้วก็ชุดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับในหลวง แล้วก็เหรียญกลมเล็กแล้วก็ พระชัย พระชัยหลังช้างนะครับสามเหรียญเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท อ่ะใครสนใจก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล วี อี ที อี นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ